ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้มากับ TEH นะครับ นี่ผมมีกล่องของ TEH มานำเสนอนะครับ เนี่ยนี่กล่องของ TEH นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ TB-019 นี่คือกล่องไซส์ใหญ่เขานะเขามีไซส์เล็กด้วยนะครับ ชื่อรุ่นก็คือ TB-028 นะครับ แต่ที่มารีวิววันนี้เป็นไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับ เป็นตัว 019 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยมี 2 กล่องนะ ซึ่งมันสามารถวางซ้อนกันได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าซ้อนยังไง ดูลักษณะภายนอกครับ นี่คือด้านหลังเขานะครับแต่โลโก้มันจะเห็นชัดตรงนี้นะครับ เพราะเวลาเขาเปิดฝาด้านหน้าตรงนี้นี่จะเห็นโลโก้นะครับ โลโก้เนี่ยเป็นปั๊มนูนนะไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะคือปั๊มนูนขึ้นมาแล้วก็ทำสีนะครับผมหันด้านนี้ถูกต้องนะด้านนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าเนี่ยเราสามารถเปิดตรงนี้นะครับใส่ accessory นะครับ ดอกไขควง ดอกสว่านนะน็อตประจงประแจใส่ได้สบายๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ จะเห็นว่าเรียบไปเลยนะครับ มีหูจับขนาดใหญ่เลยนะนี่ จับเนี่ยปรับองศาได้ถึงตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็เก็บเข้าไป เทไม่ไหลนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเทปุ๊บแล้วหูมันจะไหลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะหูจับก็หนืดหนืดอยู่เห็นไหมครับเนี่ยล็อกตรงไหนก็ได้ ไม่มีแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ แต่ว่ามันอยู่ทุกจังหวะเลยนะครับโอเค ตรงมุมเนี่ยเห็นไหมครับตรงมุมเนี่ยเขาก็จะมีตัวเอาไว้ล็อกกับกล่องที่อยู่ชั้นบนเนี่ยมันก็จะมาลงตรงล็อกเป็นตัว L แบบนี้นะครับ ก็มี4มุมเลย แล้วก็ด้านข้างนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเข้ากับกล่องด้านบนแบบนี้ไหมเวลาไม่ใช้ก็กดลงไปแบบนี้ เวลาใช้ก็ ปึ๊บแบบนี้ด้านบนหมดละ ด้านหน้าก็จะมีหูจับอีกอันหนึ่งนะครับเห็นไหมครับก็เหมือนกันก็คือไม่มีแก๊กๆแต่ว่าล็อกทุกจังหวะเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็มีที่เปิดนะครับ ที่เปิดเนี่ยเป็นแบบนี้ ดึงลงมา เนี่ยสองข้างนะครับปึ๊บแล้วก็เปิดได้ เนี่ยล็อกก็ ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับนะด้านข้างจะเป็นส่วนที่เอาไว้ล็อกกับกล่องชั้นล่างเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เราสามารถบีบตัวนี้เพื่อให้มันล็อกกัน นะครับ แล้วตัวนี้ก็สามารถยกได้จับเพื่อยกอย่างนี้ได้นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ แบบนี้ ก่อนเข้าไปดูข้างในนะครับ ดูมิติภายนอกก่อน ความยาวด้านหน้านี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 45 เซนแล้วก็ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 35 เซนแล้วก็ความสูงนะครับ ประมาณสัก 17 เซน นะโดยประมาณก็ถือว่าพื้นที่กว้างใช้ได้นะครับเปิดมา ข้างในนะครับ เปิดมาแล้วฝาจะค้างแบบนี้นะเนี่ย ฝาจะค้างประมาณนี้เนี่ยพื้นที่ด้านในนะครับโล่งๆเลยนะครับ ไม่มีแบบมีขอบมีสันกั้นอะไรข้างล่างนะครับ คือเกลี้ยงๆเลยแล้วก็จะมีแค่ตรงนี้ที่เป็นบ่าออกมาจากตรงที่จับนะครับ แล้วตัวล็อกนะครับ แค่ตรงนี้อ่ะผมวัดข้างในให้ผมจะวัดจากตรงนี้นะถ้าวัดจากตรงนี้จะเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณ38เซนแต่ถ้าวัดตรงขอบนอกเลยนะลึกสุดนะนี่ประมาณ43เซนครึ่งนะครับสามารถใส่ได้นะแล้วก็ความกว้างตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ33เซนนะครับหรืออาจจะหย่อนน้อยกว่านี้หน่อยประมาณสัก32ก็ได้นะครับแล้วก็ความลึกนะที่สามารถวางได้อยู่ที่ประมาณสัก11เซนนะครับแต่ถ้ารวมฝาเนี่ยนะฝามันก็ยังสามารถวางลึกเข้าไปได้อีกนิดหน่อยนะนี่คือด้านในนะผมจะลองวางอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยวางลงไปพอดีเลยเห็นไหม สูงเนี่ยพอดีเลย นะครับสามารถปิดได้ ความยาวแบบนี้นะครับวางอะไรได้บ้างนี่ตัว 1D2 ของ TEH นะครับก็วางลงไปความกว้างตรงนี้พอดีเลยแล้วก็แบตเตอรี่นะครับสามารถใส่ได้อีกหลายก้อนเลยจะวางแนวไหนก็ได้นะครับสามารถเบียดเบียดเบียดรวมกันได้อีกหลายก้อนทีนี้ผมจะลองใส่เครื่องมือใหญ่ๆดูอย่างเช่นเครื่องมือตัวนี้นะของ Stanley ปืนยิงตะปูไฟฟ้าไร้สายนะครับจะเห็นว่าตัวมันใหญ่มากนะตัวนี้เบ้อเร่อเลยใส่ลงไปได้สบายๆปิดได้ด้วยนะ เนี่ย นะครับเรามองว่า11เซนมันดูน้อยนะครับแต่เครื่องมือส่วนใหญ่ที่เรามีมันจะไม่ได้หนามันจะเน้นแบบกว้างๆมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันจะวางนอนบนกล่องไซส์ประมาณนี้ได้ตัวนี้มันใหญ่มากใช่ไหมเนี่ยแต่วางได้สบายๆเลยนะเครื่องมือตัวใหญ่ก็วางได้นะครับเล่นแล้วยังวางเล็กๆเล็กๆได้อีกนะครับที่สำคัญคือมันไม่แพงไงมันไม่แพงนะครับกล่องตัวนี้รู้สึกจะประมาณ550 บาทนะถ้าเป็นไซส์เล็กก็ประมาณ450 บาทต่างกัน100 บางคนบอกเอ้ยตรงนี้มันไม่เป็นเหล็กมันจะอยู่นานไหมแต่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับพลาสติกค่อนข้างหนาและแข็งเลยไม่ใช่เป็นแบบนิ่มๆนะครับคือแข็งปักเลย นะครับเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนขยักไม่สึกหรอง่ายๆแน่นะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับปิดได้ยาวๆนะครับเนี่ย หายห่วงหายห่วงทีนี้เดี๋ยวผมจะลองซ้อนให้ดูสมมุติคุณมีเครื่องมือนะไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับมันเอามาซ้อนกันได้นะครับเพราะมันมีตัวนี้เหมือนกันเราก็เปิดตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาสองข้าง เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี อย่างเงี้ยสองข้างใช่ไหมครับกล่องบนแนะนำให้เอาตรงเนี้ยเข้าไปก่อนเลยข้างหนึ่งคือเนี่ยยัดเอียงเข้าไปเงี้ย เอียงเข้าไปให้มันเข้าล็อกก่อนเลยข้างหนึ่ง เห็นไหมมันเข้าล็อกเสร็จแล้วหันไปข้างนะครับ อีกข้างเนี่ยมันจะขี่กันแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันยังไม่ลงล็อกเห็นไหม ถ้ากด ก็ลงล็อกได้เห็นไหมเนี่ยกดแรงๆก็ลงล็อกได้ แต่ถ้าใครไม่อยากจะกดมันนะครับคุณสามารถกดไอ้ตัวเนี้ยให้มันหุบเข้าไปเห็นไหมนิดเดียวมันก็ลงล็อกแล้วง่ายมากเลย เนี่ยแล้วมันก็อยู่เลยนะครับยกขึ้นมาเห็นไหมอยู่เลย นะครับยึดกันง่ายๆเลย นะเวลาเอาออกก็แค่กดข้างใดข้างหนึ่งนะครับให้มันยกขึ้นนะครับแล้วก็สไลด์มาข้างหน้านะครับก็หลุดแล้วเนี่ยง่ายมากเลยนะครับลองนะครับเนี่ยใส่เข้าไปหนึ่งข้าง นะครับแล้วกดลงไปก็ได้ปุ๊บอยู่เลยเนี่ยยกได้ใช้งานง่ายแล้วก็แน่นหนาดีนะครับไม่โคลงเคงนะไม่คลอนด้วยนะแปลกดีเหมือนกันนะทางนั้นที่แบบมันเกี่ยวธรรมดานะ แต่มันยึดอยู่ค่อนข้างดีเลย นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของกล่องใส่เครื่องมือนะครับของ TEH ตัวนี้นะครับ TB019 นะแล้วก็มีตัว TB028 ตัวน้องเขาตัวเล็กนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกล่องเครื่องมือนะครับของ TEH ตัวนี้รุ่นนี้ตัวเล็กนะ TB028 นะครับราคาอยู่ที่ 450 บาทนะส่วนตัวใหญ่ตัวนี้ที่เรารีวิวเนี่ย TB019 เนี่ยนะครับอยู่ที่ 550 บาท ถือว่าราคาไม่แพงนะไซส์นะกำลังดีนะใส่เครื่องมือใหญ่ๆได้นะพวกสว่านโรตารี่อะไรเงี้ยใส่ได้แน่นอนเพราะว่าความกว้างเนี่ยมันเหลือเฟือนะความยาวก็สามารถใส่เครื่องมืออื่นๆได้อีกเยอะเลย ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับใครซื้อจาก YouTube นะครับกดลิงก์ตัว YouTube เนี่ยรู้สึกจะมีส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับลองซื้อดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแจ่มนะไม่แพงนะ400-500เองนะครับแล้วก็ระบบล็อกระบบอะไรดีใช้ได้นะครับ ไปนะครับบ๊ายบาย